สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
Watchwhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ
Watchwhy Channel
Reaction น้องๆวง
Into
Into One ถูกต้องแล้วทุกคน เมื่อวันจันทร์ก็เราก็คือ Into My EP
ใช่
4 ปิด
จะไป
แล้ว
จ็อบไปแล้วสำหรับ Into My นะคะ
ใช่แล้วครับ
ครับ
แต่ก็ยังติดค้างอยู่หนึ่งอย่างก็คือวันนี้กลับมาทำให้ทุกคนนั่นก็คือเพลงที่มาจาก
อืม
EP 4
ใช่ Go Further นั่นเ
ครับ
ใช
อ
Go
่
ง
further
ทุกคนจากที่ได้ฟังนะรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ยิ่งใหญ่อลังการ
ความยิ่งใหญ่
มันดูเต็ม
นะ
อืม
ไปด้วยอารมณ์อะไรบางอย่างเนาะ
ใช่
ใช่
พลังมีพลัง
passion
มันมีพลัง passion เป็นแบบปลุกใจได้เลยนะคะ
อืม
ก็อยากดูว่า MV จะออกมาเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าก่อนจะไปดูนะ
เป็นยังไง
ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้พวกเราด้วยนะคะทั้ง3 ช่องทางเลย
Subscribe 3 ช่องทางเลยจ้า
ถูกต้องครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมตามไปดูเต็มได้ใน
Facebook
Facebook
Watchwhy Channel จ้า
จ้า
ถูกต้องครับพร้อมยัง
พร้อมแล้วจ้ะ
พร้อมมาก
ไปดูกันเลยครับ
ไป ใช่
ใช่ไหม
Route 66 ไง
จบแล้
โอ้
จบแล้วทุกคน
ว ดีจัง
อย่าลืมตามไปดูเต็มๆได้ใน Facebook นะครับ โอ้ยก็เป็นอีก MV หนึ่งที่เหมือนกับว่าเป็นการรวบรวมเรื่องราวนั่นแหละ
ใช
เนาะตั้งแต่
เนาะ แต่
่
1 ถึง 4
เราชอบเหมือนอย่างที่เพื่อนๆบอกว่าฟุตคือดีมาก
ใช่
พูดสวยม
ดีมาก
ฟุตมันดีแบบหยิบจับจริงๆทำยาวกว่านี้ยังได้เลย
าก
ใช่
เนาะเพราะฟุตสวย
จริง
อืม
ใช่ใช่
มาก
แล้วพอฟุตดีแล้วไม่พอแบบใส่ sound แบบ sound ของ location มาด้วย
ซาวบิวอ่ะเออ
ไม่ใส่ sound location เข้ามาแบบ
มีเสียง
เข้ามาในนั้น
ซาวดิซาว
เออเออใช่
อะเข้ามาในเพลงอะคือเหมือนถ้าเกิดต้นต้นนั้นจะสังเกตได้เหมือนแบบเขาเอา
อืม
sound ที่อยู่ใน location นั้นอะใส่เข้าไปในนั้นด้วยอะ
อืมอืมอืม
อืม
เพื่อให้เหมือนแบบเราได้ซึมซับว่าแบบ
อืมอืมอืม
เราไปที่ไหน
ในสถาน
เหมือน
มา
ที่เหมือนเราได้ jumper เข้าไป
เหมือนแบบนึกถึง อืมใช่มันได้
ใน moment
การเดิน
นึกถึง
นั้นทั้งหมด
ทางของเราเนาะ
ใช่
จริงๆอะไรเงี้ยแล้วว่าเออทำดีนะแล้วเราเห็นฟุตที่เขาสับมาแล้วมันแบบมันสวยไปหมดเลยเว้ยมันสวยแบบ
อืม
สวยจนแบบเราคิดว่าเขาคงมีฟุตเหลือแบบดีๆอีกเยอะ
น่าจะเยอะเออ
ดีๆอีกเยอะมาก
มากๆแล้วแบบเอามาทำเวอร์ชัน2เวอร์ชัน 3ได้อีกเลยแน่ๆแล้ว
นี่คือตัดแล้วเหลือว่าชั่วโมงเออ
อืมอืม
บอกว่า เออคนทำทีมงานคงไปได้ไม่คงไปไม่น้อยอ่ะคงไปได้คงไปหลายคนอยู่
จริง
จริง
อะไรเงี้ยคงได้ไปหลายคนอยู่แล้วแบบ
เยอะอยู่แหละแบบทีมกล้องอะไรเนาะ
ใช่แล้วแบบเขาเก็บเอามาแบบเหมือนเขาตั้งใจทำจริงๆอ่ะเรา
อืม
อืม
ดูแบบเห็นอันเนี้ยก็รู้แล้วว่าคือเขาตั้งใจทำมากๆแล้ว
ใช่
อืม
น้องๆก็ตั้งใจจริงๆอะไรเงี้ยแล้วว่า
จริง
เออก็คุ้มค่านะแล้วเพลงเนี้ยอันจริงเพลงเนี้ยเคยฟังจริงเว้ย
เออ
เพลงเคยฟังจริงๆอะไรเงี้ยแต่ไม่เคยดู MV
นั่นแหละ นะทุกคนนะมันเป็นอย่างนั้น
เพราะว่าเหมือนแบบโอ๊ย
นะทุกคนนะ
จริงทุกคน
นะน้องนะ
อืมงงมาก
คือความไว้
เออ
ความไว
งงเหมือนกันอ่ะกูเคยฟังได้ไงวะ
go further จริงๆ
อาจจะรันอะไรมา
go ahead ไปก่อน
เออ
ไม่ทันได้คิด
ใช่
ไม่เพราะเปิด YouTube ตลอด
อะไร
มันก็รันไปเรื่อยใช่ไหม
อ่ะมันก็ ลั่นไปจริงๆอ่ะแบบแล้วแบบโอ๊ยแล้วเพลงดีมากเลยนะเว้ยเพลงแบบเพลงเพราะมาก
อืม อืม
อืม
จริงเนาะ
ฉันชอบตอนขึ้นมาที่เป็นโอ
โอ้เอโอ
เอ แล้วมัน
อืม
มันคือเหมือนจุดเริ่มต้นของการเดินทาง
มันเหมือนปลุกใจนิดๆ
เหมือน
เนาะ
ไหม
แบบ
อืม
ปลุกไฟไวฝัน
กำลังบิวกำลังบิวเราแล้วว่าเรากำลังจะ
เออมันดูมีความฮึกเหิม
ออกเดินทางนะ
ใช่ออกเดินทางไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
อืม
แบบอาจารย์เราอ่านท่อนหนึ่งมาเราชอบมากอะไร let me landing สักอย่าง let me my dream landing สักอย่างฟังไม่ทันคือแบบเอ้ยความหมายเพลงแบบดี
อืม อ๋อใช่เพราะเขา
ความหมายเพลงก็ดี
นะเว้ย
ดีความหมาย
มี
ใช่
ดี
เออ
อิน
มาก
เราอ่านภาษาอังกฤษอยู่เมื่อกี้ที่แบบว่าเออ
ขึ้นด้วย อืม
เออ
แบบเอ้ย
อืม
ความหมายเพลงดีอยู่นะความหมายเพลงโอเคเลยแบบเหมือนแบบปล่อยให้ความฝันฉัน
อืม
landing ลงไปสักทีอะไรเงี้ยแบบ
บอกเล่าเรื่องราวต่างๆของเขา
บอกเราเรื่องราวต่างๆของเขาอะไรแบบ
เป็นตัว Into One ดีนะหมายถึงว่าด้วยทั้งตัวเนื้อเพล่งทั้งทุก
ใช
อืม
อย่างแบบองค์ประกอบใดๆใน
อืม
ใช่
เป็นวงนานาชาติที่ทำออกมาได้
MV เนี้ย ทำได้ดีอ่ะเออ
ดีมากจริงๆแบบเออพูดได้
อืม
combination นี่แบบดีมาก
แบบเต็มปากเลยอะ
จริงเนาะแล้วแบบว่าเป็นการรวบรวมเหมือนอย่างตอนที่แบบว่าอย่างตอน EP 1ที่ไปเชิด
อืม
อืม
สิงโตอย่างเงี้ยเราชอบฟุตนะคือเหมือนกับว่าในแต่ละ
อืม
EP อ่ะมันจะมีเทคนิคการเล่าเรื่องที่แตกต่างกัน
ใช่ใช่
ใช
ไปเนอะแม้ด้
ใช่
่
วยภาพด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้อารมณ์ของคนดูอ่ะแต่ว่าพอเขาเอามาเรียงใน
เรียงกัน
MV เนี้ย
เป็น
มันอารมณ์มันต่อเนื่อง
การเดิน
เป็นเรื่องเดียวกัน
กันนะ ใช่
เออเรา
ได้
เป็นเรื่อง
รู้สึกว่าเป็นการเดินทางที่ยาวเป็น
อืม
อืม
เดียวเรื่องเดียวกันเลย
ใช่ใช่
จริง และยิ่งโหยและพอแบบพอย้อนกลับไปนึกถึงตอนที่เราดูอะไรตี้เอ้ยดูสารคดี
เออ
Into My อย่างเงี้ยเราก็บอกโอ้โห แบบการที่กว่าจะซ้อมเชิดสิงโตอะไรอย่างเงี้ยเนาะเหนื่อยยาก
ใช่ใช่ใช่
อืม
ลำบากแล้วก็
คนเบื้องหลังอีกเนาะ
คนเบื้องหลังแล้วมันทำให้เราได้รู้จริงๆว่า มันมี community ของการเชิดสิงโตที่แบบเป็นนานาชาติ
ถูก
จริงจังมีการแข่งที่แบบจริงจัง
รวมตัวกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
เนาะ
มากๆ
แล้วก็มี
ใช่
อืม
การเอา sound ของตอนที่น้องไปปั้นเซรามิกมาใส่ด้วยเสียงแบบลากแก้วติ้งติ้งติ้ง
ลากติ้ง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 
เออ
อะไรอย่างเงี้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เขามีการเอา
ย
sound มาใส่ตลอดเลยทุก
ใช
ใช่
่
อย่างที่แบบน้องใช้อ่ะเออ
ที่บอกแล้วว่าเอา sound location มาใส่
อืม
ลงไปในตัวเพลงแม้กระทั่งแบบ
อืม
อืม
มีเสียงตีกลอง
ใช
ใช่
มันก็จะมีเสียงแบบกลิ่นกลิ่นอยู่ในเพลง
่
แล้ว
อ่ะทุกคน
ใช่บอกแล้วว่ามีเขาเอา
ก็ตอนเล่นรักบี้อ่ะตอนที่เขาแบบฮู้ฮู้กัน
sound location เข้ามา
เออ
นะ
เออเออ
เออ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 
เออมันเก๋ม
ใช่
ใช่
าก
นั่นแหละ
ใช่ใช่
มันใส่มาครบเลยบอกแล้วว่าเหมือนเราได้ jumper ลงไปในเหตุการณ์นั้นจริงๆเลยไงแบบ
เนาะ มันเหมือนเป็นการบันทึก memory ของน้องๆ
คือเอา
ใช่ใช่ใช่
ด้วยแหละ
ง่ายๆอ่ะน้องที่น้องมาฟังอ่ะน้องจะรู้ว่าแบบเหมือนตัวเองได้ warp ลงไปใน
ตัวเองไปทำอะไรมาเออ
moment นั้น
ใช
ใช่
จริงๆแล้วแบบ
่
เหมือนแบบ
จะรู้อ่ะ
มัน
ทั้งภาพทั้งเสียง
ใช่เหมือนเราได้กลับไปพร้อมกับน้องอีกครั้งหนึ่ง
ทั้งว่าต้องเสียง
อืม
เนาะแล้วพอสมมติว่าน้องๆในอนาคตน้องๆกลับมาดูผลงานของตนเองอย่างเงี้ยก็จะเฮ้ยเอ้ย
กลับมาดูอีก
รีมายได้
ตอนนั้นนี่หว่าที่เราไปขี่อูฐกันกับเพื่อนๆในวง
อืม
อืม
INTO1 หรือว่าตอนนั้นเราไปเล่นรักบี้ไปปั้นดินไปเชิดสิงโตมัน
ปั้นดินเออ
อืม
เหมือนมัน flashback ไป
ใช่ใช่
อืม
อืม
กับณเวลานั้นที่เราได้ทำอะไรอย่างเงี้ย
ความรู้สึกของตอนที่เราอยู่ตรงนั้นแบบ
อืม
ใช่
อืม
แล้วแบบอย่างเงี้ยเหมือนที่เราเคยบอกไปในตอนที่เราดู EP 4อ่ะก็ sound ดนตรีมันบิวเราตั้งแต่แรกและคือ
ใช่จนจบเลยนะ
เราชอบทุกเสียงทุกคนแบบมีเอกลักษณ์มากอะไรอย่างเงี้ยพอเรามานั่งฟังแล้วอ่ะเราสามารถแยกได้เลยว่าท่อนนี้เสียงใครเสียงใครเนาะนึกออกไหมพอเราได้ติดตามน้องๆมาสักพักเนี่ยเราก็จะ
เสียงใคร อืม
สามารถแยกได้ว่า
เสียงน้องเขาก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอะเนาะอืม
มีเอกลักษณ์ใช่แต่ละคนก็คือมีความแบบ จุดเด่นในน้ำเสียงของตนเองที่ถ่ายทอดออกมาในแต่ละท่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ยมีแบบพี่ลิกกี้อะน่ารักเนาะถึงแม้แบบ
อืม จริง เนาะอ๋อดีใจเนาะ
อืม
น่าจะเป็นการแบบถ่ายฟุตมาตอนอัดเสียงแล้วก็ส่งมาเนาะ
ถ่ายฟุตมาด้วยกันใช่ใช่
ก็อยาก รอดูว่าอยากให้พี่ริกิกลับมาร่วมงานกันอีกเนาะ
เนาะ อืม
แล้วเพลงแบบดี
แบบว่าน่าแต่ตอนนี้น่าจะแข็งแรงขึ้นแล้วเนาะจาก
ใช่
น่าจะดี
ที่พัก
ใช่น่าจะดีขึ้นมากๆแล้วก็รอว่าเมื่อไหร่เนาะว่าจะได้กลับมารวม
ขึ้น
ใช
ตัวกันอยู่ด้วยกันอี่กครั้ง
เนาะ
อยากเห็นทุกๆคนพร้อมหน้าพร้อมตา
หนึ่ง ใช
จริงค่รับ
ใช่และฉันชอบกราฟฟิตี้ภาพนี้มันสวยมากเลยเนาะกราฟฟิตี้อัน
อืม
ใช่ใช่มัน
เนี้ย
ตอนที่
อืม
รวมเรื่องราวทุกอย่างแล้วเขาเอามาใส่ในตอนท้ายด้วยดีมาก
น้องลงไปคือเหมือน เหมือนเหมือนอาจารย์เขาเป็นคนมาขึ้นโครงเอาไว้ให้
เออเออใช่
แล้วเรามาลงสี
เนาะ
ใช่
แล้วก็ให้น้องแบบเออไปเติมกันเอาเอง
ให้เรามาลงสี
แล้วเหมือนแต่เวลาเขา
แล้วก็ทุกคน
อืม
ก็ปะเทปที่เป็น INTO1 ไว้
แล้วก็
ใช่
แล้วพอเสร็จแล้วก็ดึงอ
ดึง
แล้วทุกคนก็คือช่วยกันระบายสีใส่สีลงไปตัดเส้นหรืออะไร
อก
มันออกมาสวย
เงี้ยแล้วมันสวยเออสวยเลย
เนาะ
อืม
อะทุกคน
ใช่ทุกคน
อย่างเงี้ยมันเป็นแบบงานกราฟฟิตี้มันคืองานศิลปะเนาะ
ดีงามมาก อืม
ไม่มีผิดไม่มีถูกใช่
จริง
ใช่
ไหม
ทำไป
จริง
มีแต่แบบ creativity
เถอะแบบแล้วว่ามันสวยนะมันสวยด้วยนะทำออกมา
ทำเลย
สวยมาก
color ออกมาดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
และ look ที่น้องไป paint นี้คือเป็น look สบายๆน่ารักน่ารักเท่ๆ
ใช่ใช่ชอบ
ทุกคนก็คือหล่อมากนะ
อะไรอย่างเงี้ย จริงหล่อมาก
แบบ
แต่อยากให้อากาศบ้านเราเป็นอย่างนั้นบ้าง
ได้ ที่ใส่ได้หลายๆชั้นใช่ไหม่
ใช
เออแบบเราว่าเขาแต่งตัวน่ารักมากเลยนะเขาแต่งตัวทุกคนแต่งตัวกันน่ารักมาก
มี layer เยอะๆเออจริงทุกคนแต่งตัวกันน่ารัก
นี่คือแบบนี่คือมีความฝันนะแบบอยากแต่งเสื้อผ้าอะไรเยอะๆอะไปสอนหนังสืออะแต่ว่า
เลย
เออ
แค่
พักก่อนพี่เต้ย
คุมแถวก็คือหลังเปียกละ
อืมเปียกแล้ว
ประเทศไทยคือหนึ่งชั้นก็ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
มึงไปทำได้แค่ทำได้แค่ไม่กี่ครั้งคือ
ไม่ไหว
คาร์ดิแกน
ทำได้แค่ตอนแบบใส่ไปสตูใส่ไปงานที่ไปงานถ่ายไปงานโฆษณางานอะไรเงี้ยอ่ะรู้แล้วฉันได้ใส่เสื้อผ้าสวยแล้ว
เออแบบทำที่มันหนาวหนาวใช่ไหม มันจะหนาวมาก
ที่มันหนาวจัด
แต่อะไรที่เป็นอีเวนต์นั้น
หลังเปียก
เสื้อ
พัก
เสื้อ
หนึ่ง
ก่อน
กล้ามยังได้เลย
พักก่อน
อีไว้คือกางเกงยืดเท่านั้นอ่ะ
มึงกางเกงวอร์มเท่านั้น
เออ ไม่
เอาอะไรก็ได้ให้วิ่งให้เร็วที่สุด
เออ
อืม
จริงเพราะบ้านเราคือร้อนมากยิ่งงาน outdoor ไม่ต้อง
จริงแม่
เหนียวด้วยนะ
พูดถึงเลยอ่ะเหนียวมันแบบร้อนเหนียวอ่ะบ้านเราอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่นี่แต่แบบว่า
เห็นแล้วแบบเรา
พอพูดถึงความร้อนแล้วก็อยากไปทะเลทรายทุกคน
อยากไปอ่ะ จริงๆเมื่อไหร่โควิดจะหมดวะอยากไปจีนนะเอาจริงเราว่าต้องมีสักทริป
เออจีนดูมี
อยากไปนะเว้ย
จีนสวย
เขาเรียกว่าไงเป็นพื้นที่
เรื่องมันมีความหลากหลายทาง
ภูมิประเทศ
ที่มีหลากหลายเนาะ
พื้นที่
อืม
ภูมิประเทศแบบหลากหลายมากด้วยความที่พื้นที่เขา
ใช่ทางภูมิประเทศ
กว้างมาก
กว้างอะไรเงี้ยแบบ
มี
โห
วัฒนธรรมก็หลากหลาย
ทั้งแบบหนาวหนาวจัดจัดเลยแล้วก็กลายเป็นแบบทะเลทรายไป
ทะเลทราย
ใช่ธรรมชาติก็ธรรมชาติไปเลยเมืองก็เมืองไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เลยอะไรอย่างนี้ก็มีอะ เออ
เราต้อง
คือ
หลากหลาย
แลนฉงชิ่ง
มีความหลาก
มาก
สักหนึ่ง
หลาย เราจะต้องไปกินหม้อไฟฉงชิ่งให้ได้ทุกคน
ฉงชิ่งให้ได้สักหนึ่ง
เราอยากไปที่ที่น้องไปกันที่แบบ local ลงไปใต้ดินตรง
จริง
ตอนนี้เอา
นั้นนะ
เอออันนั้นน่ะ
แค่ให้ที่เราให้ได้ก่อน
เออเออว่ะจริง
เออ แล้วแต่ว่าถ้าเกิดไปก็คืองดสั่งน้ำเปล่า
ไม่น้ำเปล่าค่ะ
คือถ้าเกิดโดนจะกินน้ำเปล่าไล่กลับบ้าน
อยู่บ้าน
เออจริง
ได้น้ำเปล่าแต่กูสั่ง13,000
เออ
อุ๊ย
เลือกเอาสองอย่าง
พี่ไว้จ่ายนะถ้าเกิดกิน
เออ ใช่
เออพี่ไว้จ่ายนะ
13,000 อ่ะไม่มีใครหารด้วย
มึงแต่มันอร่อยมากนะ
เออ
ล่าสุดไปอ่ะคือ8,000ที่กินไปกินอ่ะ
เว้ย
ใช่ใช่เพราะว่า
จริงเหรอ
8,000
มันสั่งไงมันสั่งอ่ะ
8,000 เลยเหรอ
ใช่มันเป็น
นึกออกว่า
มันอร่อยนะเว้ย
แบบตามสั่งไงมึงมันไม่ใช่แบบมัน
มันเป็นน้ำสั่งไงมันเป็นแบบ à la carte อ่ะ
มึงอร่อยแบบตับห่านหรืออะไรสักอย่างหัวใจห่านหรือสักอร่อย
ขนลุกแล้ว เดี๋ยวรู้กันทุกคนถ้าเกิดมีวอดวายเพกาวก็จะถ่ายให้
ว่าเราจะได้ไปกินกันเมื่อไหร่
หัวใจ
ดู
เออ
เป็ดหรือหัวใจเป็ดหรือสักอย่างนั่นแหละ
ได้กินสักทีนะ
ฉันชอบแบบ
กึ่นเป็ดกึ่นเป็ด
ลูกชิ้นอ่ะลูกชิ้นเขาว่าอร่อยม
ลูกชิ้นอร่อยม
มันเป็นลูกชิ้นเหมื
าก
าก
อนปั้นสดอะเนาะ
เอ
ใช่
ทุก
อ
มัน
ทุกคนเคยไปกินหมดเลยเหรอ
คนเนี่ยนอกเรื่องแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
มึงมันเหมือนในรายการเลยเหมือนใน
เหรอ
documentary เลยคือมันเป็นน้ำแดงๆมีแบบหม่าล่ามีหลายแบบมาก
เออ
เออมีน้ำซุปมะเขือเทศ
อยากไปเปิดประสบการณ์นะคะ
เออ
น้ำซุปมะเขือเทศน้ำซุปน้ำ
ฝากตัวกับเพื่อนๆด้วย
หม่าล่า
หม่าล่าแบบว่าหม่าล่ามีแบบว่าแบบมีกากพริกกับไม่มีกากพริกอะไรอย่าง
เออ
ใช่เลือกได้เลือกได้ทุกแบบ
เงี้ยเลือกได
แล้วมันก็มีใสๆ
้
มึง
อีกแบบหนึ่งแต่ไม่รู้อะไรมีซุปกระดูกหมูอะไรเออใช่
ซุปเสฉวนซุปกระดูกอะไรอย่างเงี้ย
เขาดูแลมึงแบบมึงมีหน้าที่แค่กิน
ทุกคนทุกคนทุกคนเดี๋ยวก่ กลับมาก่อนกลับมาก่อน
เขาไม่ได้เป็นสปอนด้วยแต่ว่ากูขายทุกคลิปเลยเพราะว่า
กลับมาก่อนนะขอร้อง เอออยาก
เมื่อไหร่จะมาจะเข้า
มึง
เพราะไม่เพราะว่าน้องอะกินไงแล้วเรารู้สึกแบบอยากไปกิน
ทุกคนทุกครั้งที่
ทุกคลิป
บ้างอะ
ดูน้องๆ
เลยอ่ะ
INTO1 อ่ะน้องๆต้องกินหม้อไฟตลอด
หม้อไฟ
เรา
เลย
แล้วคือหิว
ไม่ใช่แค่วงนี้คือหลายๆวงก็กินแบบว่า
ใช่ของแบบจีนอะเนาะ
เออ มึงมันอร่อยจริงๆมันอร่อยแบบ
จริงทุกคนทำให้เราอยากกินมาก
อยากกินนี่ด้วยอะ ซาลาเปาทอดอ่ะ
โอ้ยอร่อย
ๆเออ อ่ะเนี่ยไม่กลับมาอีกแล้วเนี่ย
มันมีอันใหม่แล้วนะเต้าหู้งาดำอันใหม่เป็นเต้าหู้งา
หยุดหยุด
ฟองเต้าหู้ทอดแล้วก็ใส่ไปในน้ำซุปอ่ะ
ดำ
กลับมาก่อนเร็ว
<laughs> หิวอะไร
กลับมาก่อนตอนเนี้ยเย็นด้วยทุกคนแล้วก็คือนึกแล้วมันหยุดไม่
เดี๋ยว
ใช
ได้
่
อ่ะชื่นชมน้องต่อ
นั่นแหละก็ประทับใจ ที่เรารู้สึกว่าโอ๊ยขอบคุณมากเลยที่
เออ
INTO1 แบบมีอะไรอย่างเงี้ยออกมาให้เราดูอ่ะ
ใช่
คือด้วยความที่เราเป็นแฟนๆอ่ะเราได้เห็นอะไรที่มันหลากหลายจากน้องๆใช่
นอกจากวาไรตี้ปกติ
แบบได้เป็น
อืม
เหมือนเราได้มาเรียนรู้พร้อมๆกับน้องเลยอ่ะจริงๆนะ
อืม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 
ขอบคุณที่ทำสิ่งนี้ออกมาให้พวกเราได้ดู Into My
ใช
เนาะ
เนาะ
จ่ริงทุกคน
รอดูแบบความเป็น feel วาไรตี้บ้างว่าน้องจะเป็นยังไง
ใช
จริ
่
อยากเห็นมาก
งครับ
อย่างที่บอกไปนะคะ Into the Sea มาแน
มาแน่น่อน
มาช้าแต
มาช้าแต่มาน
่มานะ
มานะตามคอนเซปต์ช่องทุกคน
ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีเพื่อนบอกเพื่อน
ใช่ หวังว่า
มีพี่บอกพี่ มีน้องบอกน้อง
ใช่
มีพ่อบอกพ่อ มีแม่บอกแม่
มาดูด้วยกัน
มีญาติบอกญาติบอกว่า
มาดูด้วยกันใช
พี่ WatchWhy จะทำ Into the Sea แล้ว
ค่รับ
กดกระดิ่งรอไว้ได้เลย
นะทุกคนมาช้าแต่มาแล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูด้วยกันอีกนะ
ใช
ใช
คร่
ครั
ับ
บผมเนาะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมวันนี้พวกเราทั้ง
่
4 คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย